บริษัทปตท.จำกัดมหาชน อยู่ริมถนนวิภาวดีขาออกนะคะ พามาเที่ยวสวนรถไฟค่ะ ไม่มีคนกวาดใบไม้เลยสวนรถไฟ ห้ามบินโดรนด้วยอะปตท.สร้างให้สะพานที่เดินมาเมื่อกี้ อันนี้สถาปัตยกรรมแบบภาพนูนสูงปูนปั้นค่ะ เขาทำเป็นครึ่งวงกลม มีเหมือนเขาพระวิหารอะไรด้วย หรือว่าพุทธประวัติก็ไม่รู้ มีจักรยานน้ำแล้วก็เรือคายักนะคะ ให้บริการรอบละครึ่งชั่วโมง เขาเปิดให้บริการบ่ายสามจนถึงหกโมงเย็นค่ะ สระน้ำใหญ่มากแล้วก็น้ำดูสะอาดดีนะ ตรงนั้นมีศาลาน่านั่งเชียวแล้วก็น่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นเรือกู้ชีพ มองเห็นบริษัทปตท.จากสวนรถไฟค่ะ ดงดอกทองอุไร คอร์ตแบดเทนนิสแล้วก็จุดเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ มีเส้นทางจักรยานด้วย ใครไม่เคยเห็นต้นยางนามาดูได้ที่นี่นะคะ โครงการคืนยางนาสู่ป่าในเมือง เต็มเลย ลอดป้ายไปดูเลย นู่นน่ะ เต็มเลยค่ะ ไม่มี วันทอดทิ้งเธอ ฉันยังมีความหวัง เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม ร่วงหมดแล้ว แต่เป็นลานกว้างเลยเนี่ย ตอนที่ร่วงใหม่ๆคงจะสวยน่าดู อยู่ริมน้ำด้วย ทางเดินริมสระน้ำนะคะ แล้วก็ด้านข้างปลูก ทุ่ง ดอกสะหนู หนู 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 กำลังเริ่มออกดอก ทุ่งดอกสนูใช่ไหม มันอยู่คล้ายๆดอกสโหน่อะ แต่พี่เพชรไม่ชัวร์ ใครรู้จักบ้าง แล้วก็มีทุ่งดอกดาวกระจายกับดอกบานชื่นนะคะเนี่ย มีนาข้าวด้วย ฝั่งนี้เขาจะเด็กมาเข้าค่ายทำกิจกรรมได้ แล้วก็อันนี้คุณนายตื่นสาย โอ้ยมีมันด้วยอ่ะ ฝั่งนี้เขาดูแลดี สวยดี ต้นตีนเป็ดค่ะ อยู่ริมน้ำ อันนี้เป็นลานกิจกรรม คล้ายๆบ้านลมบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่มันเป็นตะข่ายให้เด็กเล่น ปลูกผักเมืองหนาวด้วยค่ะ กะหล่ำปีสีม่วงแน่เลย ใช่ใช่ใช่หรือว่ากะหล่ำปีหัวใจทานตะวันพันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะ สวยมาก หรือว่าดอกเขายังเล็กอยู่ก็ไม่รู้ แต่แปลกอ่ะ กลีบเขาใหญ่อ่ะ เหมือนบานชื่นอ่ะ สนามรวมสุข เมืองจราจรจำลองค่ะ เมืองจราจรจำลองก็จะมีสนามให้หัดขับรถด้วยนะคะ สนามเด็กเล่นตรงข้ามเมืองจำลองจราจรนะคะ ต้นจามจุรี ใหญ่มากเลย สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สะพานคลื่นนกเหรอ สะพานคลื่นนก สวยดีอ่ะ คิดถึงตอนไปสิงคโปร์เลย สะพานอะไรเวฟแล้ว เฮดิสันเวฟเหรอ จำไม่ได้ละ สวยดี สวยดี ร่มรื่นมากค่ะ สวนพระราชชนนีพันปีหลวง สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์ มีสวนที่เป็นสวนปาล์มแล้วก็สวนหินด้วยนะคะ สวนปาล์มนานาชนิดแล้วก็สวนหิน สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้ปาล์มพันธุ์อะไรค่ะ สวยมาก มีแบบนานาชนิดเลย ตรงนี้เป็นลานขนาดใหญ่เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาไม่ให้เดินนะ มันเหมือนเป็นที่นั่งอ่ะ เป็นอาสนะแบบว่ามาทำพิธีอ่ะ สวยมาก สวยมาก ตรงกลางก็เป็นสระบัวขนาดใหญ่ สวนรถไฟเป็นสวนที่น่าเที่ยวมากเลยค่ะ หลากหลายทัศนียภาพ มีการตกแต่งสวนสารพัดรูปแบบ สวยมากๆ โซนนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เอ้ย ใบไม้สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีสะพานแบบเนี้ย ประมาณแปดทิศเลย สวยมาก เดินเข้าทางข้างปตท.มาออกตรงถนนกำแพงเพชรสอง เดี๋ยวนั่งรถเมล์กลับ เพราะว่าถ้าเดินไปรถไฟฟ้านี่อีกประมาณเกือบกิโลอ่ะ สรุปพี่เพนเดินมาทะลุสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์น่ะ ก็คือเดินทั้งสองสวนโดยที่เราไม่รู้อ่ะ มันติดต่อกันเลยค่ะ